ที่20ค่ะเปิดเลย20ค่ะลงวันที่ให้เรียบร้อยลงวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ ให้เวลาเขียนวันที่ครึ่งนาที
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว
เรียบร้อยยังคะ
รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี
บายบายอย่างนี้ไม่ให้เอาตาดำไปซ่อนนะคะ
ไข่มีโปรตีนและไขมัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอาละค่ะถ้าเรียบร้อยแล้วนักเรียนคะในหน้าที่20นี้มีตารางบันทึกผลใช่ไหมคะ มีตารางบันทึกผลค่ะ อันนี้เป็นตอนที่1สังเกตลักษณะของดินนะคะดินชนิดที่1ดินชนิดที่2และดินชนิดที่3ชนิดที่1 2 3แต่คุณครูไม่ได้เขียนเหมือนกับในหนังสือของนักเรียนเพราะพื้นที่ไม่พอนะคะ ชนิดที่1ลักษณะของดินที่สังเกตได้เป็นยังไงคะ เป็นไงคะ เป็นไงลูก ชนิดที่1ลักษณะของดินที่สังเกตได้ มีขนาด เม็ดดินใหญ่ เม็ดดินใหญ่แล้วมีสีอะไร สีอะไร สีน้ำตาลบางคนบอกว่าสีขาวคุณครูอ้าวแล้วแต่นักเรียนนะคะอันนี้นักเรียนบันทึกเองค่ะตามความเป็นจริงนะคะแต่คุณครูเป็นสีน้ำตาลไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ดินชนิดที่2เม็ดดินจะเล็กกว่าชนิดที่1นะคะแล้วก็มีสีจะออกสีดำนะคะและชนิดที่3เม็ดดินเล็กค่ะ เนื้อดินละเอียดและก็มีสีน้ำตาลนะคะเอาละให้เวลาบันทึก ให้เวลาบันทึกค่ะ
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน
นักเรียนบันทึกตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะไม่จำเป็นต้องตามคุณครูนะคะ
ตอกไข่แล้วใส่ลงถ้วยใช้ส้อมตีถ้วยสัก 20 ที เสร็จแล้วเทลงกระทะ
สีขาวได้สีขาวได้ตามความเข้าใจของเราค่ะ
จนไข่สุกเหลืองงามตา
เพราะเปรียบเทียบ3อย่างแล้วนักเรียนบอกว่าสีขาวใช่ไหมลูก
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ติดตามคุณพ่อเข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณพ่อ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อนตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมาจนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
เรียบร้อยยัง ดินชนิดที่หนึ่งเม็ดดินใหญ่ มีสีขาว บางคนบอกสีน้ำตาลอ่อน บางคนบอกสีครีมได้นะคะได้นะตามที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ สีขาวก็ได้สีครีมก็ได้ใช่ไหมลูกบางคนบอกสีไข่ไก่ได้ไหม อ้าวได้นะคะได้ตามความเข้าใจของเรานะคะดินชนิดที่สองเม็ดดินเล็กกว่าดินชนิดที่หนึ่งนะคะสีจะเป็นสีดำบางคนบอกสีน้ำตาลเข้ม บางคนบอกสีเทา ได้นะคะ ดินชนิดที่สามค่ะเม็ดดินจะเล็ก เนื้อดินละเอียดมีสีน้ำตาล นะคะดินทั้ง3ชนิดนี้แตกต่างกันนะคะและถ้านักเรียนสังเกตดินทั้ง3ชนิดนี้แห้งนะคะนักเรียนไม่ได้เปียกนะ ไม่เปียกน้ำนะคะไม่เปียกน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเราเทน้ำลงไปนักเรียนคิดว่า ดิน3ชนิดนี้จะอุ้มน้ำได้เหมือนกันไหมได้เท่ากันไหมเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ามีดินชนิดไหนน่าจะอุ้มน้ำได้ดีที่สุด1 2หรือ3 นักเรียนคิดว่าดินชนิดไหนอุ้มน้ำได้ดีที่สุด ดินชนิดที่สองและตามด้วยดินชนิดที่ เอาหนึ่งเหรอคะเอาหนึ่งและตามด้วยดินชนิดที่ สามอันนี้แล้วแต่นะคะในความคิดของนักเรียนเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งข้อที่นักเรียนจะต้องตอบนะคะจะต้องตอบด้านล่างสุดเลยเห็นไหมคะในหน้าที่20ถามว่าถ้ารินน้ำผ่านดินทั้ง3ชนิดนี้คาดว่าในที่นี้ คำว่าคาดว่าในที่นี้เป็นการคาดคะเนเป็นการตั้งสมมุติฐานใช่ไหมคะว่ามันน่าจะเป็นอย่างไร นะคะคาดว่าดินที่อุ้มน้ำได้ไว้ได้มากที่สุดและรองลงมาคือ อะไรนะคะบางคนบอกว่าดินชนิดที่1ชนิดที่2ชนิดที่3ก็แล้วแต่ ตะวันบอกว่าดินชนิดที่2ชนิดที่1ชนิดที่3ก็เขียนลงไปนะคะเอาให้เวลา1นาที1นาทีค่ะนักเรียน1นาทีค่ะ เรียงลงมาเลยดินชนิดที่1ชนิดที่2หรือชนิดที่3เรียงเลยนะคะ3ตัวค่ะ อันนี้ไม่ต้องรอคุณครูนะเพราะว่าต้องเป็น ความคิดของนักเรียนเป็นการคาดเดาของนักเรียนว่าดินชนิดไหนที่ อุ้มน้ำได้ดีที่สุดนะคะเวลาคงไม่พอนะคะฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องสำหรับนักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะนั่นก็คือเราเจอกันในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ วันนี้วันพฤหัสบดีสัปดาห์หน้าเราเจอกันวัน อังคารวันอังคารสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะดิน3ชนิดนะคะดิน3ชนิด ขอย้ำว่าดินนี้จะต้องแห้งนะคะถ้าดินยังเปียกอยู่นะคะช่วงนี้ยังมีแดดพอที่จะให้เรานำออกไปผึ่งแดดไว้ให้แห้ง2มีดต้องเป็นมีดเหลาดินสอนะไม่ใช่เอามีดอิโต้ของคุณแม่มาไม่เอา3ขวดน้ำพลาสติก3ใบพร้อมกับฝาปิดนะคะขวดเล็กนะไม่ใช่ขวดใหญ่4กรวดขนาดเล็ก นะคะกรวดขนาดเล็กก้อนกรวดนะคะขนาดเล็กๆ5ค่ะแก้วน้ำ3ใบแล้วก็ต้องมีน้ำใส่ขวดมาอีก1ขวดโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะเยอะแยะมากมายนักเรียนของเราวังไกลกังวลของเราเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก็แล้วกันหรือปลายทางจะมาดูด้วยกันก็ดีแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนั้นได้เห็นของจริงนะคะก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พร้อมด้วยก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะนักเรียนคะวันนี้หมดเวลาแล้วอย่าลืมข้อสุดท้ายว่าให้นักเรียนไปคาดคะเนล่วงหน้านะคะว่า ดินทั้ง3ชนิดนี้จะอุ้มน้ำได้ดีเป็นอย่างไร ดินชนิดที่1ชนิดที่2ชนิดที่3ลองเรียงลำดับดู แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพิสูจน์กันว่าดินชนิดไหนอุ้มน้ำได้ดีที่สุดนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ